สวัสดีชาวลูกเพจตอนนี้คุณอยู่กับแม่หมออากาธาซาบรีนาวาโกสำหรับวันนี้แม่หมูเอ้ยแม่หมอจะมาพูดถึงเรื่องดวงสมพงษ์ในการผ่าตัดดูดไขมันหรือการทำศัลยกรรมโดยทาง THE YOUNG Clinic จะมีคุณหมอทั้งหมด 5 ท่านหลายๆคนที่เป็นลูกเพจของเราย่อมจะรู้อยู่แล้วว่าคุณหมอทั้ง 5 คนมีฝีไม้ลายมือและรีวิวที่มากมายจนลูกเพจหลายคนตัดสินใจเลือกคุณหมอไม่ได้เพราะฉะนั้นในวันนี้มารับชมรับฟังกันว่าดวงของเราเหมาะสมถูกโฉลกกับคุณหมอท่านไหน คุณหมอของเราในวันนี้นำทีมโดยหมอเอแพทย์หญิงณัฐการวชิรพันธ์สกุลหมอเอเกิดวันจันทร์ขึ้น10ค่ำปีฉลูคนที่เกิดปีฉลูสมพงษ์กับคนเกิดปีชวดปีมะเสงปีระกาปีมะโรงและปีวอกสำหรับหมอท่านถัดไปเป็นหมอผู้ชายนามว่าหมอแมนนายแพทย์ชัยภักดิ์สิทธิเนศกุลหมอแมนเกิดวันอาทิตย์แรม1ค่ำปีกุลคนปีกุลสมพงษ์กับคนเกิดปีขานปีเถาะปีมะแม่ปีมะเมียและปีจอและสำหรับคุณหมอท่านถัดไปหมอคนนี้ชื่อว่าหมอโบผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธนพรกิตติสยามหมอโบเกิดวันจันทร์ขึ้น5ค่ำปีกุลสมพงษ์กับคนที่เกิดในปีขานปีเถาะปีมะแม่ปีมะเมียและปีจอ และสำหรับคุณหมอท่านถัดไปได้แก่หมอกิฟแพทย์หญิงวนัญญาโพชัยเกิดวันจันทร์ขึ้น2ค่ำปีฉลูคนเกิดปีฉลูจะสมพงษ์กับคนที่เกิดในปีชวดปีมะเสงปีระกาปีมะโรงและปีวอกและคนที่5คนสุดท้ายหมอแชมป์นายแพทย์บารมีลิ่มชัยสกุลหมอแชมป์เกิดวันอาทิตย์ขึ้น2ค่ำปีขานคนเกิดในปีขานจะสมพงษ์กับคนที่เกิดปีกุลปีมะเมียปีจอปีเถาะและปีมะแม่ เรื่องของดวงสมพงษ์ถือว่าเป็นเพียงส่วนประกอบในการเลือกคู่สมพงษ์ระหว่างคนไข้กับคุณหมอแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือประสบการณ์ของคุณหมอคลินิกที่ได้รับการันตีรีวิวที่เป็นไลฟ์จริงไม่ผ่านการตัดต่อเพราะรีวิวไม่เคยโกหกใครที่สำคัญทีมแพทย์ของเจยังมีประสบการณ์มามากกว่า 12 ปีมีผลงานการดูดไขมันมามากกว่า 60 ล้านซีซีถ้ายังไม่ดูดไขมันที่นี่จะไปดูดไขมันที่ไหนล่ะจ๊ะและทั้งหมดนี้แม่หมอก็ขอให้ดูเป็นแนวทางในการเลือกว่าจะทำศัลยกรรมผ่าตัดดูดไขมันกับคุณหมอท่านไหนดีส่วนใน EP หน้าเราค่อยมาดูกันว่าวันไหน เหมาะกับการทำศัลยกรรมประเภทไหน ส่วนวันนี้แม่หมออากาธา ซาบรีนา วาโก ขอตัวไปเจรจาหาวันสมพงษ์ของตัวแม่หมอเองกับคุณหมอก่อน ไปละเด้อ